โอเคครับ
ผมเป็นวอลเปเปอร์ให้พี่ผมเป็นวอลเปเปอร์
คือวันนี้เห็นว่าพี่หนุ่ม เหมือนว่าพูดในรายการว่ารู้จักกับหมอดูคนนี้เพราะว่าเคยจีบกัน
แต่เมื่อกี้ไม่ได้จะถามกูเรื่องนี้
ก็คือเหมือนว่าเคยจีบอะไรตอนนี้พี่หนุ่ม
ไม่ได้จะถามพี่เรื่องนี้
สอบถามข้อเท็จจริงครับว่าเป็นยังไงครับ ถึงได้รู้จักกับหมอดูคนนี้ครับ
โอ้มันเป็นเรื่องนานแล้วครับแล้วเป็นเรื่องบังเอิญมากกว่าอะไรเงี้ยก็คือ พี่ก็ฟังเรื่องนี้แหละนะฮะแล้วก็ปรากฏว่าก็เลยไปตามหาว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ยืนยันนะว่าเป็นคนนี้นะแต่ทุกอย่างทุกคนก็ชี้ไปทางนี้เสร็จปุ๊บพี่ก็เลยแบบพอดูแล้วก็พี่พอได้ยินชื่อนี้พี่ก็จำชื่อได้อะว่าเฮ้ยแบบคนนี้แบบ คือเราเคยไปตามเขาอยู่ที่หน้าแผนกหญิงอะไรอย่างเงี้ยตอนที่เรียนอยู่ที่เซนต์จอห์นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอแยกย้ายกันไปก็ไม่ได้เจอแค่นั้นเองไม่มีอะไรแต่ว่าก็ยังมีการถามกับเพื่อนว่ายังเจอคนนี้อยู่ไหมชื่อนี้อยู่ไหมเพื่อนก็บอกว่าเจอเขาก็มาเรียน commerce กับคุณนี่แหละอะไรอย่างเงี้ยก็มาเจอแล้วพอตอนหลังเนี่ยเขาก็พอออกจาก commerce ไปเขาก็ไปเป็นหมอดูอยู่ที่ ฟอร์จูนอะไรอย่างเงี้ย
ตอนที่รู้จักเรียนกันตอนนั้นนะครับเขามีความเชื่อเรื่องสายมูอะไรพวกนี้
โอ้ยที่ตอบไม่ได้เลยเพราะว่าพี่ว่าไม่รู้เขาจะจำพี่ได้ด้วยหรือเปล่าแต่พี่จะจำเขาได้แม่น พี่
พฤติกรรมเขาระหว่าง
ฮะ
เพราะ
อ้าว
อะไรมันติดตาตึงใจเราขนาดนั้นคะถึงจำได้แม่น
หวังอยู่ไง ก็หวังอยู่ไงก็ คือนางสวยนาง
พฤติกรรมก็คือมีแบบนี้ไหมครับ
ไม่มีตอนนั้นเขาเด็กอ่ะคือก็เด็กๆแบบอยู่ม.3 อะไรอย่างเงี้ยม.3
คือเขาเป็นคนหน้าตาดีอยู่แล้ว
หน้าตาดีเขาหน้าตาดีเขาสวยเลยแหละเขาสวยเลยแหละ
อย่างที่พี่หนุ่มสอบถามคนในวงการบันเทิงมาจริงๆแล้วกับที่ ผู้เสียหายมาเล่าในวันนี้มันมีที่คล้ายๆกันไหม
คืออันดับแรกอ่ะถ้าเกิดจะถามพี่ว่าพี่เชื่อเรื่องนี้ไหมก่อนนะพี่ก็ต้องบอกว่าคือตัวของตัวน้องอ่ะตัวน้องปอยอ่ะเขามีหลักฐานมายืนยันหลายอย่างนะครับอย่างเช่นว่า ตัวสลิปเงินที่มีการโอนให้กับทางหมอดูคนนี้นะครับ มีเรื่องราวที่คนยืนยันได้ นะครับจริงๆแล้วเมื่อกี้เนี่ยพี่ต้องคุยกับเพื่อนเขาด้วยแต่พี่เวลามันหมดเขาต้องรีบไปขึ้นเครื่องก็เลยไม่ได้ต่อสายหาเพื่อนคือมันมีพยานมันมีหลักฐานเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าปอยเนี่ยคงรู้จักเขาจริงๆแล้วก็คนคนนี้ก็มีตัวตนจริงๆไม่งั้นไอ้การโอนเงินมันคงไม่เกิดขึ้นถูกไหมฮะประเด็นที่สองคือในมุมของการที่ว่าโดนขโมยดวงหรือไม่โดนขโมยดวงอันนี้มันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องไสยศาสตร์นะในมุมของ ศาลถ้าขึ้นศาลก็มันก็เป็นเรื่องที่ลำบากในการที่จะไปตัดสินได้นะครับแต่ว่าในมุมนี้ มันก็ต้องฟังเขาอะคือสำหรับคนที่ไม่เชื่อก็ต้องมองเป็นเรื่องบันเทิงนะแต่คนที่เชื่อก็มองเป็นเรื่องที่เอาไว้ พึงระวังเอาไว้ว่ามันอาจไปเจอเรื่องราวของหมอดูแบบนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้มีคนในวงการครับเจอเหตุการณ์ลักษณะนี้กับคุณปอยคุณโปรแปงไหมครับ
เท่าที่ถามหลายๆคนมาเนี่ยไม่เจอ หลายๆคนยังไม่เจอนะครับแต่ว่า ก็เข้าใจเขานะเพราะว่าบางคนก็ไม่ได้แบบว่าเจอให้แบบต้องเอาอะไรไปไว้ที่บ้านอะไรเขาแค่ไปทำบุญทำอะไรแค่นั้นเองนะครับส่วนไอ้เรื่องของ เงินค่าใช้จ่ายเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าไปดูดวงมันก็ต้องมาคู่กับการเสียเงินอยู่แล้วคงไม่มีใครไปดูฟรีแต่อยู่ที่ว่าจะดูแพงเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละ
จัดว่าเป็นหมอดูเซเลบคนหนึ่งเลยใช่ไหม
อะไรนะ
จัดว่าเป็นหมอดูเซเลบคนหนึ่งเลยใช่ไหม
ถ้าเป็นคนนี้นะทั้งหมดถ้าเป็นคนนี้ก็น่าจะเป็นโปรดิวเซอร์เพราะว่า มีหลายคนที่ตามเขาอยู่
ตัวพี่ยังได้ติดต่อไหมคะ
พี่พยายามติดต่อเขาวันนี้เมื่อวานก็พยายามติดต่อแต่ว่าเขาไม่รับโทรศัพท์เพราะว่าอาจจะเป็นประเด็นข่าวขึ้นมาด้วยหรือเปล่าอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ยแต่ว่าพี่ก็ส่ง message ไปบอกว่าแบบ นี่หนุ่มเองนะอะไรอย่างเงี้ยแบบหนุ่มเองนะ แม่หมอนี่หนุ่มเองนะอะไรเงี้ยแต่ยังไม่กล้าบอกอะไรเขาแต่วันนี้เขาคงรู้แล้วแต่ผมว่าเขาจะจำผมได้หรือเปล่าไม่รู้เขาจำพี่ได้หรือเปล่าไม่รู้
จำได้พี่หล่อนะ
โอ้ยไม่หรอกตอนนั้นก็ไปกันหลายคน แต่ว่าพี่จำพี่เขาจำพี่ไม่ได้แต่พี่จะจำเขาได้แน่ๆเพราะพี่มั่นใจชื่อนี้แล้วในหนังสือรุ่นพี่ก็ไปดูหมดแล้วก็คือคนนี้แหละ
ตัวพี่หนุ่มเองเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมคะหรือว่าเกือบจะมีเหตุการณ์อะไร
เหตุการณ์เรื่องอะไรนะเรื่อง
แบบการดูดวง
ไปดูดวงกับเขา
ไปดูดวงกับคนนี้เหรอ
แบบ
หรือที่อื่น
ทางที่อื่นด้วย
พี่เป็นคนไม่ค่อยดูดวงถ้าเกิดจะดูพี่ก็ส่วนใหญ่ก็ดูในรายการอย่างหมอลักษณ์หรือว่าอาจารย์ช้างอะไรอย่างเงี้ย นอกนั้นคือไม่ค่อยได้พี่ไม่ค่อยได้ดูที่ไหนพี่เป็นคนไม่ค่อย ใส่ใจเรื่องเนี้ย
พี่หนุ่มเห็นคอมเมนต์บ้างไหมครับที่เขาเหมือนแบบบอกว่าคุณปอยเขาเป็นนักเขียนนิยายอะไรเงี้ยในระหว่างที่เขาเล่าเรามีเอ๊ะบ้างไหมครับว่าแบบมันดูมากกว่าความจริงอะไร
คือต้องบอกแบบนี้คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ต้องแยกให้เป็นเรื่องๆนะฮะ คือในมุมของคุณปอยเองก็ถามว่าวันนี้ ถ้ามันเป็นเรื่องจริงตามที่เขาพูดเขาก็เป็นผู้เสียหาย ถูกไหมครับส่วนเรื่องที่เขาจะเป็นนักเขียนนักเขียนก็มีสิทธิ์ที่จะมีเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในชีวิตได้เหมือนกัน มันไม่จำเป็นต้องเป็นคุณปอยเป็นนักเขียนคนนั้นคนนู้นคนนี้เขาก็มีสิทธิ์ที่จะ โดนกระทำอะไรแบบนี้จากบุคคลภายนอกก็ได้เหมือนกันไม่ได้ว่าเป็นนักเขียนแล้วพูดอะไรออกมาปุ๊บมันต้องเป็นนักเขียนไปหมดเลยอย่างเงี้ยในมุมของพี่มองแบบนั้นนะส่วนที่เรื่องที่ว่าจะจริงหรือไม่จริงอันนี้มันตอบไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มันพิสูจน์กันไม่ได้อ่ะ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยพี่หนุ่มมองว่าพฤติกรรมของแม่หมอคนนี้ถ้าเป็นคนนี้จริงๆครับตามที่คุณปอยเล่าเนี่ยมองว่าเป็นการหลอกลวง
อันนี้ตอบไม่ได้เพราะว่าถ้าเพื่อปอยก็บอกว่าเขาก็ได้อย่างที่เขาต้องการ มันก็สมประโยชน์กันถูกไหม แต่ว่าถ้าเกิดบอกว่า บอกว่ามีการไปทำของใส่เขาทำให้เขาเป็นแบบนี้ทำให้เขาต้องแบบแบบทุกข์ทรมานใจทำให้ ก็ถ้าในมุมของสังคมก็อาจจะต้องแบบมันเป็นเรื่องที่มันพิสูจน์ไม่ได้อย่างที่บอกไปต่อให้ขึ้นศาลก็ศาลก็พิสูจน์ไม่ได้ขึ้นศาลแล้วไปบอกว่าศาลครับพอดีเขาทำของใส่ฉันครับมันเป็นไปไม่ได้ไง มันไม่มีหลักฐานไปยืนยันไงเพียงแต่ว่าโอเคเราก็ฟังเธอในมุมหนึ่งที่บางคนก็จะเชื่อเรื่องนี้บางคนก็ไม่เชื่อมันมีสองมุมนะฮะ
ก็เป็นการเตือนสติกันมากกว่า
อะไรนะ
เป็นการเตือนสติกันมากกว่า
ใช่ใช่เป็นการเตือนสติอย่างที่บอกไปพูดในรายการแล้วว่าหนึ่งเนี่ยคือคนที่ไม่เชื่อก็ดูเพื่อความบันเทิง นะฮะแต่เราก็คงจะไม่ไปเหยียดความเชื่อของเขาส่วนคนที่เชื่อเรื่องพวกนี้มากๆก็ อย่างที่บอกไปครับก็เอาไว้เป็นอุทาหรณ์ได้ว่าคุณไปดูดวงคุณอาจจะเจอแบบนี้ก็ได้โดนขโมยดวงโดนอาจจะเป็นไม่ใช่ขโมยดวงอาจจะเป็นวิธีอื่นที่แบบหลอกเอาเงินคุณไปเยอะๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
จะลองติดต่อแม่หมออีกครั้งเพื่อให้เขามาออกเพื่อความเป็นธรรมต่อตัวเขาเอง
ก็อยากให้เขามาออกนะก็คือถ้าเกิดแม่หมอดูอยู่นะก็ยินดีนะหรือถ้าจะไม่มาก็ส่งลูกศิษย์ลูกหามาก็ได้เพื่อมาชี้แจงข้อเท็จจริงผมว่าก็ดีนะ มันจะได้เป็นอีกมุมหนึ่งเพราะเอาตรงๆวันนี้ พอมีข่าวแบบนี้เกิดขึ้นปุ๊บผมก็เชื่ออย่างหนึ่งว่าเหล่านักแสดงทั้งหลายที่หรือว่าเซเลบทั้งหลายหรือว่านักการเมืองทั้งหลายที่ดูกับแม่หมอคนนี้ก็ต้องมีต่อมเอ๊ะเกิดขึ้นแล้วเอ๊ะกูจะโดนไหมเอ๊ะกูแม่งโดนอย่างนี้หรือเปล่าเขาเอาดวงกูไปทำอะไรหรือเปล่าพี่เชื่อว่าต้องมี เขาต้องมีสะกิดใจ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าโอเคยังเชื่อมั่นอยู่ก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่บางคนพี่เชื่อว่ามันมีประเด็นเป็นรอยด่างในใจแล้วแหละว่าเขาจะโดนหรือเปล่า ใช่ไหม ครับ ผมตอบไม่ได้ <laughs> เนาะ ตอบไม่ได้ตอบไม่ได้เนาะโอเค
ครับผมขอบคุณมากครับ
นะ โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ